เสียงหอนหลอนกัมพูชา จนทำให้เขมรเนี่ยวิ่งโร่ไปฟ้องข้าหลวงใหญ่สิทธิมนุษยชน เราจะคุยกันเรื่องนี้ อยากให้คลิปยาวเกินไป เริ่มที่ต้นเรื่องก่อนเลย นางอังคณาที่เป็นนักสิทธิมนุษยชน มาโต้วิพากษ์วิจารณ์เรื่องนี้นะเกิดจากโพสต์ของนางอังคณานีละไพจิตรซึ่งเป็นสว แล้วก็เป็นนักสิทธิมนุษยชนที่โพสต์เอาไว้เมื่อวันอาทิตย์ที่ 12 ตุลาคมค่ะ คือตั้งคำถามค่ะเกี่ยวกับอินฟลูที่ไปเปิดเสียงหลอนอยู่ตรงชายแดนเนี่ยว่ามันทำได้ไหม ซึ่งรัฐบาลและกระทรวงการต่างประเทศเนี่ยก็ต้องชี้แจงนานาชาติให้ชัดเจน เพราะว่าทางผู้แทนพิเศษแห่งสหประชาชาติด้านการต่อต้านการทรมานเนี่ยเขานิยามคำนี้เอาไว้ค่ะคำว่าการทรมานทางจิตวิทยาเนี่ยก็คือทำให้รู้สึกหวาดกลัวทำให้รู้สึกกดดัน อันนี้ถือว่าเป็นการทรมาน แล้วนี่ไง เดี๋ยวมันจะส่งผลต่อการแก้ปัญหาส่งผลต่อการเจรจา เพราะว่าอะไรการเปิดเสียงพวกผีเสียงหลอนๆเสียงน่ากลัวต่างๆเนี่ยมันส่งผลให้คนกัมพูชาไม่ว่าจะเป็นเด็กคนแก่คนป่วยคนพิการ กลุ่มเปราะบางตรงนี้เกิดความหวาดกลัว นอกจากเห็นโพสต์แล้วเนี่ยนะเราก็เลยถามนางอังคณาเพิ่มเติมเธอชี้แจงว่าแบบนี้ค่ะ
ส่วนตัวก็มีคำถามนะคะว่าในพื้นที่นั้นน่ะก็เป็นพื้นที่ที่ประกาศกฎอัยการศึก นะคะแล้วก็ ตรงนี้ก็ไม่ทราบว่าทำไมเราถึงปล่อยให้รถแห่เข้าไป ในบริเวณนั้นได้คือมันก็เหมือนกับว่าเราเปิดเพลงในบ้านเราดังลั่นบ้านเลยอะไรแบบนี้แล้วเพื่อนบ้านเขา
อืม
อันนี้เป็นการพูดระหว่างพลเรือนกับพลเรือนนะคะเพราะว่าคนที่เปิดเนี่ยก็เป็นพลเรือนนะคะในฝั่งไทยแล้วก็สิ่งที่กรรมาธิการสิทธิมนุษยชนของกัมพูชาอ้างก็คือผลกระทบต่อพลเรือนของเขาค่ะคือเวลาที่เราพูดถึงสิทธิมนุษยชนนะคะเวลาพูดเราพูดถึงเรื่องของผู้ลี้ภัยเนี่ยก็จะโดนตอบโต้แบบนี้ค่ะแต่ว่าในสิ่งที่พยายามแสดงความคิดเห็นมาตลอดก็คือการยืนยันในหลักการนะคะถ้าแม่ทัพอนุญาตก็เป็นเรื่องของกองทัพนะคะตรงนี้
อืม อืม
ส่วนตัวก็คือตั้งคำถามว่าเราก็อยากจะฟังว่าแล้วรัฐมนตรีต่างประเทศคิดยังไงกับเรื่องนี้เพราะว่าหนังสือฉบับนี้ก็ส่งถึงข้าหลวงใหญ่สิทธิมนุษยชนสหประชาชาตินะคะซึ่งประเทศไทยเองก็คงต้องตอบคำถามนะคะ
อืม
เนี่ยเห็นไหมพอเริ่มต้นเลยบอกว่าตรงนั้นเป็นที่ประกาศกฎอัยการศึกทำไมถึงปล่อยให้รถแห่เข้าไปได้ ทุกคนอย่าลืมนะ เราเคยเล่าไปแล้วนะ ว่าตรงนี้ประกาศกฎอัยการศึกก็จริง ห้ามใช้เครื่องเสียงลำโพงก็จริง แล้วมีห้อยท้ายว่ายกเว้นแต่จะได้รับอนุญาตนั่นแปลว่าอะไรนี่แปลว่าทหารอนุญาตแล้วเปล่า อีกคนหนึ่งที่คิดเห็นคล้อยตามไปกับคุณอังคณา ก็คือนายสุนัยผาสุกนะคะ ซึ่งก็เป็นที่ปรึกษาองค์กร Human Rights Watch ค่ะ ทีเนี้ยเขาก็โพสต์ คือเขาเป็นนักสิทธิมนุษยชนอ่ะทุกคน คือเขาก็โพสต์ลงใน X นะคะ บอกว่าให้กันจอมพลังหยุดการกระทำแบบนั้น เพราะว่ามันเป็นการไปละเมิดสิทธิพลเมืองของกัมพูชา แล้วมันจะมีผลใหญ่ไประดับประเทศเลยนะ เพราะว่าพื้นที่ตรงนี้เขาประกาศกฎอัยการศึกอยู่ถูกไหมแล้วพอเอาลำโพงมาเปิดดังๆอ่ะ พวกเสียงผี เสียง F16 อะไรต่างๆอ่ะ มันเป็นการใช้จิตวิทยา แล้วทำให้เกิดความหวาดกลัว นี่แหละมันทรมานจิตใจ แล้วอย่างหนึ่งอ่ะกัมพูชาเขาจะเอาตรงนี้มาเป็นข้อโต้แย้งในเวทีระดับโลก แล้วก็ทำให้ไทยเสียเปรียบ จะหาว่าแบบไทยทำผิดเรื่องข้อตกลงหยุดยิงทำผิดกับทางพลเมืองของกัมพูชา นี่ค่ะยกมาให้ดูคนที่เขาเห็นต่างจากกันจอมพลังละแล้วพอออกมาโพสต์แบบนี้คุณกันจอมพลังจะปรี๊ดขนาดไหน มาดูที่คุณกันจอมพลังก่อนเลยหลังจากที่พอเห็นโพสต์ของนางอังคณานิลภัยจิตเรียบร้อยแล้วเนี่ยคุณกันจอมพลังก็ปรี๊ดเหมือนกันนะ คือบอกกลับเลยอะคนทำไม่พูดคนพูดไม่ทำ
นักสิทธิ์เนี่ยผมแปลกใจนะ นักสิทธิ์เนี่ย เก่งแต่กับคนไทย
นักสิทธิ์ไม่เห็นเก่งกับเขมรบ้างเลยเขมรอุ้มเด็กมาเอาคนท้องมายืนหน้าแนวเนี่ย ไม่บอกเขมรบ้างอะ เก่งแต่กับคนไทย วันนี้คนไทย นะต้องรักษา เขมรใช่ไหม แล้วเห็นสภาพคนไทยที่อยู่เขมรไหมนอนอยู่ข้างถนนนะเขมรรักษาไหม ออกมาเรียกร้องบ้างสิ เรียกร้องแต่กับคนไทยโลกสวยบางทีเกินไปอ่ะมันก็ไม่ได้ผลนะ บางทีท่านโลกสวยอ่ะนะท่านเอาพวกนี้ไปนอนบ้านท่านดิ นะไปอยู่กับท่านเลย นะครับคนทำไม่พูดคนพูดไม่ทำอ่ะ นะนักรบห้องแอร์ผมก็เป็นได้
ตอนก่อนหน้าที่มันเกิดเหตุการณ์ปะทะกันรอบแรกอะนักสิทธิมนุษยชนเขาออกมาพูดอะไรไหมดูอย่างโพสต์นี้นิดนึงนะทุกคนเนี่ยค่ะอันนี้คือโพสต์ของทาง Army Military Force ดูสิเขาตั้งคำถามเอาไว้เลยบอกว่านักปกป้องสิทธิมนุษยชนทั้งหลายทหารไทยโดนระเบิดชาวบ้านโดน BM 21ไม่เคยออกมาร้องแหกปากพอเปิดซาวผีใส่เขมรดิ้นจะเป็นจะตุยอันนี้มันก็เป็นการตั้งคำถามกลับเหมือนกันทุกคนคิดเห็นยังไงแต่ขออีกคนนึงได้ไหมเจ๊เอ๋นี่ก็เดือดมาเลยค่ะลองฟังเจ๊เอ๋ดูค่ะ
ฝากถึงสวปากดีนะสวปากดีที่ออกมาพูดแต่มึงนั่งในห้องแอร์ไม่รู้หรอกกูท้าเลยมึงกับกูอะไปชายแดนกัน2 วันแล้วกูจะพาไปฟังเสียงผีให้สนั่นเลย
เป็นไงล่ะแต่ละคน ทุกคนคิดเห็นยังไงคะคอมเมนต์มานะคะฝากกดหัวใจฝากกดแชร์เยอะเยอะๆด้วยนะคลิปนี้ยังไม่จบนะเดี๋ยวจะให้ฟังว่าจริงๆแล้วอ่ะในมุมของทหารเขามองเรื่องนี้ว่ายังไง เรื่องเปิดซาวผีหลอนใส่กัมพูชาเนี่ยนะคะในมุมมองของทหารเขาจะว่ายังไง ฟังคนแรกก่อนค่ะเป็นอดีตรองแม่ทัพภาคที่2พลโทกนกเนตรคเวสนะมันมีข้อห้ามไหมคะห้ามเปิดเครื่องขยายเสียงเนี่ยค่ะ
ไอ้นี่มีกติกาไหมห้ามเปิดเครื่องขยายเสียง นะผมยังบอกอะทุกวันเนี่ยอย่าเอาเสียงซ้ำกันนะ <laughs> ให้มันหลอนๆบ้างถ้าใครจะมาถามก็บอกว่านี่เป็นภาคประชาชนที่เขาเดือดร้อนจากเขมรเข้ามายึดครองที่ดินเขาเพราะฉะนั้นถ้าคุณรำคาญคุณก็รีบกลับไปซะผมถามว่าคุณอังคณา เป็นคนไทยหรือเปล่าแต่ที่เวลาเด็กตายถูกเขายิงระเบิดใส่คุณออกมาพูดสักคำไหม ไม่ออกมาพูด นะนี่แค่ไปเปิดเสียงรบกวนเขมรมาพูดเพราะฉะนั้นคุณกลับไปอยู่เขมรซะ
นี่ไง คือท่านก็มองในมุมว่ากันจอมพลังเป็นภาคประชาชนคือไม่ใช่เจ้าหน้าที่ราชการไม่ใช่ทหารมันก็ไม่ได้ผิดกติกาอะไรนี่นาได้ฟังไปแล้วอีกคนนึงบ้างค่ะเป็นผู้บัญชาการกองกำลังบูรพาพลตรีเบญจพลเดชาติวงศ์ณอยุธยาโอ้โหบอกเรื่องนี้เลยนะบอกว่าไม่หมายแล้วก็ไม่แคร์ด้วย
ไอ้เรื่องนี้ ร้องก็ร้องไป ผมก็ทำในแผ่นดินไทยผม ผมก็มีพี่น้องทหารที่เข้าเวรเข้ายามอยู่ถูกไหมเขาก็มันก็ล้า ผมก็ช่วยให้พี่น้องทหารเนี่ยตื่น ใช่ไหม แล้วทำไมอ่ะ ไม่เห็นจะต้องเดือดร้อนเลยอ่ะก็มันทำในบ้านผมอ่ะแผ่นดินผมอ่ะ
ตอนนี้
อยากจะฟ้องเลยฟ้องไปผมไม่มายไม่แคร์นะเรื่องนี้
ตอนนี้กำลังใจของกำลังพลเราเป็นยังไงบ้าง
ดี เอาจริงพี่น้องทหารคือพร้อมอ่ะเอางี้ดีกว่า พร้อม เมื่อไหร่เมื่อนั้นเมื่อได้เปรียบเอางี้แล้วกันนะครับ
นี่จะร้องก็ร้องไปผมทำในแผ่นดินไทยของผม ทุกคนคะอีกหนึ่งคนคือโฆษกกองทัพบกเนี่ยนะคะพลตรีวินไทยบอกเลยนะว่าเรื่องการเปิดเครื่องเสียงแสดงออกเนี่ยมันไม่ได้แบบบาดเจ็บมันไม่ได้เลือดตกยางออกนี่นาแล้วทุกคนน่ะได้ฟังในมุมของทหารที่ออกมาพูดแบบนี้แล้วทุกคนคิดเห็นยังไงบ้างคะนี่ดูสรุปกันหน่อยละกันอันนี้ค่ะเป็นสรุปให้เห็นว่าโอ้โหฝั่งหนึ่งเนี่ยมีใครบ้างที่เห็นด้วยและอีกฝั่งหนึ่งน่ะใครบ้างที่ไม่เห็นด้วยทุกคนคิดว่ายังไงเห็นด้วยไหมกับการเปิดเสียงผีลองคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยค่ะ
คืนสุดท้ายบ้านหนองจานบ้านหนองยาแก้วที่สระแก้วไม่ได้มาทั้งตัวแต่มาแค่หัว กันจอมพลังจัดให้ตั้งแต่คืนวันศุกร์วันเสาร์วันอาทิตย์วันจันทร์เมื่อคืนเป็นคืนสุดท้ายค่ะที่จะเปิดซาวผีหลอนๆเขย่าขวัญสั่นประสาทให้กับกัมพูชาได้ฟังทีเนี้ยคืนสุดท้ายทั้งทีจัดเป็นแบบธีมฮาโลวีนค่ะเพราะฉะนั้นตอนแรกเนี่ยก็เปิดแบบมีเสียงคลอคลออาจจะไม่ได้น่ากลัวมากนะแต่ว่ามันเป็น sound ในแฮร์รี่พอตเตอร์มันจะดูแบบวังเวงวังเวงแบบเนี้ย หลังจากนั้น Special Guest มาเลยค่ะดีดนิ้วปั๊บแขกรับเชิญพิเศษ ไม่ได้มา ทั้งตัว แต่มาเป็นหัวแบบนี้
กระสือสาวแห่งบ้านหนองจาน เห็นไหม เดี๋ยวคาแมบอกว่าปล่อยไทยปล่อยกระสือ ไปหาคาแมอีก เพลงลำดับไป กระสือครับผมกระสือ กระสือ <laughs> แม่เรานี่โคตร เกรียนนะ ฮะ เรานี่มันถึงขนาดนี้แล้วเหรอวะ
กระสือกู้ชาติ กระสือกู้ชาติ โอ้ยตายแล้วมีการคุยกับกระสือได้
เกตวันนี้จะอยู่ริมชายแดนคืนนี้ทั้งคืน